สรุปตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว สองพันยี่สิบห้า ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาคฟุตบอล ลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาจะเซ็นสัญญากับโยชัวคิมมิชยอดกองกลางทีมชาติเยอรมนีที่กำลังจะหมดสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกหลังจากจบฤดูกาลนี้คริสเตียนฟอล์ก แมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเจรจากับเอเจนต์ของโอมามามูชกองหน้าตัวเก่งของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งถึงแม้ยังตกลงกันไม่ได้แต่สตาร์ทีมชาติอียิปต์ในวัย ยี่สิบห้า ปีพร้อมจะย้ายไปค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมฟลอเรียนเพลเทนเบิร์ก ขณะเดียวกันเรือใบสีฟ้าก็เตรียมยื่นข้อเสนอให้กับแฟรงก์เฟิร์ตพิจารณาเร็วๆนี้เพื่อขอซื้อตัวมามูชอย่างเป็นทางการโดยคาดว่ามามูชมีค่าตัวราว ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยถึงสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท ฟาบริซิโอ โรมาโน นอกจากนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังเตรียมทุ่มเงินซื้ออับดูโคเดียคูซานอฟเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งทีมชาติอุซเบกิสถานในราคา สามสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทตามที่ลองต้นสังกัดของนักเตะเรียกร้องเบนเจคอบส์ อาร์เซนอลกำลังให้ความสนใจจะเซ็นสัญญากับโรนัลด์ อาราโฮเซนเตอร์แบ็กชาวอุรุกวัยของบาร์เซโลนาและได้เริ่มดำเนินการแล้วสำหรับดีลดังกล่าวมุนโดเดปอร์ติโบ อย่างไรก็ตามยูเวนตุสกำลังล่าตัวอาราโฮที่ปัจจุบันเหลือสัญญากับบาร์เซโลนาแค่ปีเดียวเช่นกันและมีแผนจะเซ็นสัญญาภายในเดือนนี้เลยฟาบริซิโอ โรมาโน นอกจากนี้ไอ้ปืนใหญ่ได้เล็งไบรอัน เอ็มเบลโมกองหน้าคนเก่งของเบรนท์ฟอร์ดเป็นหนึ่งในแข้งเป้าหมายสำหรับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ฟลอเรียนเพลเทนเบิร์ก เควินเดบรอยยอดกองกลางชาวเบลเยียมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่น่าจะต่อสัญญากับต้นสังกัดและเตรียมย้ายไปค้าแข้งที่อเมริกากับซานดิเอโก เอฟ ซี หลังจากจบฤดูกาลนี้ The Athletic ท็อตแนมฮอสเปอร์กำลังพิจารณาคว้าตัวดักลาส ลุยส์กองกลางชาวบราซิเลียนของยูเวนตุสที่มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลให้ความสนใจแข้งรายนี้เช่นกันตุตโตยูเว่ นอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่อยากดึงลุยส์กลับสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษฟาบริซิโอ โรมาโน เซบีย่าตกลงกับเอาส์บวกได้เรียบร้อยสำหรับการคว้าตัวรูเบนวากาสปีกทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่ราคา สองจุดห้า ล้านยูโรหรือประมาณ เก้าสิบ ล้านบาทโดยนักเตะในวัย ยี่สิบหก ปีจะจรดปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นรามอนซานเชสปิดควรถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า ฟาบริซิโอ โรมาโน อาเอสโรมาตกลงปล่อยตัวเอนโซ เลอฟีกองกลางสำรองชาวฝรั่งเศสให้กับซันเดอร์แลนด์ยืมใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้โดยที่แมวดำมีออปชั่นซื้อขาดฟาบริซิโอ โรมาโน บาเยิร์นมิวนิกเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของเทรนต์อาเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษที่กำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลหลังจากจบฤดูกาลนี้โดยเทรนต์ถือเป็นแข้งเป้าหมายหลักที่เสือใต้เล็งเอาไว้หากว่าโยชัวคิมมิชตัดสินใจอำลาทีมคิกเกอร์ อาเอสโมนาโกได้มีการสอบถามไปยังเวสต์แฮมยูไนเต็ดถึงความเป็นไปได้ที่จะขอยืมตัวเอสซอน อัลวาเรสกองกลางตัวรับชาวเม็กซิกันมาใช้งานฟาบริซิโอ โรมาโน คริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสของสโมสรอัลนาเซอร์กำลังพยายามกระตุ้นให้ต้นสังกัดเซ็นสัญญากับอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างกาเซมิโร่กองกลางชาวบราซิเลียนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทัพมาก้า อัลฮิลาลเล็งดึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกยอดดาวยิงของลิเวอร์พูลมาแทนที่เนย์มาร์ซูเปอร์สตาร์เลือดแซมบ้าที่อาจย้ายไปค้าแข้งที่อินเตอร์ไมอามี่เพื่อร่วมงานกับเลโอเนลเมสซี่อีกครั้งดิอาริโออาร์ส หากคอบอลชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม